สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอังคารที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ธันวาถึง 15 มกรานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีธนูอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ในเรือนกัมมะจนถึงวันที่ 12 กันยายน 2568 ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะมีผลดีผลเสียอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวอังคารมาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนปุตตะแล้วก็เรือนวินาศแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกในเรือนกัมมะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆแปลว่าการริเริ่มใหม่ๆหรือแปลว่าบริวารลูกน้องก็ได้ในช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆเปลี่ยนอาชีพใหม่เปลี่ยนสังกัดใหม่เปลี่ยนสถานที่ใหม่ในช่วงกรอบระยะเวลาดังกล่าวก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหมายถึงในเรื่องของบริวารคุณอาจจะได้บริวารใหม่ๆนะครับลูกน้องใหม่ๆที่จะมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานของเราให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่ดาวอังคาร ก็มาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยเช่นกันฉะนั้นวินาศไปตกกรรมะก็หมายความว่าถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้การค้าการขายอาจจะมีปัญหาหรือค้าขายไม่ค่อยดีหรืออาจจะมีโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงเรื่องการโยกการย้ายไปทำงานใหม่ๆย้ายสถานที่ใหม่ย้ายทำเลใหม่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันในช่วงระยะเวลา1 เดือนครึ่งนับจากช่วงนี้เป็นต้นไปฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีธนูก็ลองคอมเมนต์มาว่าสิ่งที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้จะเป็นไปตามนั้นมันหรือไม่และอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ขออนุญาตแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ